สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ย้ายค่ายได้แล้วที่นี่ ย้ายอย่างวะ
ก็ย้ายค่ายที่เขาพูดถึง หมายถึงย้ายค่ายจากประกันภัยเจ้าเดิม มาใช้เป็นประกันภัยรถยนต์จาก JP ประกันภัยยังไงล่ะ ส่วนทุนประกันเดิมนั่นก็คือเงื่อนไขทุนประกันที่ลูกค้าจะได้รับเหมือนเดิมยังไงล่ะ
แล้วถ้าได้รับเงื่อนไขประกันทุนเดิมจะย้ายค่ายให้เสียเวลาทำไมล่ะคะ
ก็เพราะเขาให้ส่วนลดในการย้ายค่ายสูงสุดถึง 1,000 บาท โดยรับเฉพาะประกันภัยชั้น 1 รับลดสูงสุดถึง 15 ปี
ว้าว โปรโมชั่นดีขนาดนี้ต้องบอกต่อแล้วแหละว่าซื้อประกันภัยรถยนต์ที่นี่ถูกที่สุด
คำนี้ดี ซื้อประกันภัยรถยนต์ถูกที่สุด
ซื้อประกันรถยนต์ที่นี่ถูกที่สุด พร้อมรับส่วนลดสูงสุด 1,000 บาท เพียงนำใบเตือนต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์มาแสดง ที่ร้านเจมาร์ททุกสาขา ทั้งยังสามารถผ่อนประกันภัยรถยนต์ได้ 0% สูงสุดถึง 10 งวด ไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนได้ อย่ารอช้า รีบไปเลยที่ร้านเจมาร์ททุกสาขาทั่วประเทศ
ยังไม่จบ เพราะ Jaymart Insurance Broker เขาให้คุณผ่อน 0% สูงสุดถึง 10 งวด ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ และที่สำคัญคุ้มครองตั้งแต่ครั้งแรกที่ชำระเลยนะ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Jaymart ทุกสาขา
สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ถูกที่สุดได้แล้วที่เจมาร์ททุกสาขาทั่วประเทศค่ะ